ตอนนี้ก็หว่านเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแต่ปั่นนะ ปั่นอันนี้ปั่นแล้วพี่น้อง อันนี้ปั่น ปั่นกลบแล้วนะครับ นะครับ รอบรอบทิศทางเลยรถไถรอบทิศทางนะครับนู้นนานู้นก็คันหนึ่งอ่ะนู้นก็คันหนึ่ง ฝั่งนี้ก็นู้นคันหนึ่งครับ ฝั่งนี้ นะครับรอบทิศทางมีแต่รถไถแล้วตอนนี้ในทุ่งนา นะครับเราก็ มาดู ว่า ไปถามราคาว่า แกเอาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราไปดู คนขับ ไปถามเขาว่า เอาเอาเอาเท่าไหร่ทั้งหมด วันนี้นะครับ นกนี่ หวานเลยเต็มท้องนาครับ <coughs> อืม โอ้โห ปั่น ดินร่วน กลัวจะน้ำท่วมก่อนนะครับ แต่ได้ข่าวว่าจะแล้งแต่ไม่รู้ว่าจะแล้งหรือเปล่าพี่น้อง เหลืออีกนิดเดียวครับเหลือฝั่งนี้นะครับปั่นกลบก็เหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้แล้วก็แรงใหญ่เนาะ น่าจะ เสร็จเร็ววันนี้ วันเดียวเสร็จครับสิบสองไร่ เราจะถามแกก่อนว่าคิดยังไงนะครับ รถใหม่เลยนะครับเนี่ยใหม่ๆเลยออกมาวันนั้นป้ายแดงวันนั้นเอง นะครับใช้บริการนะครับ เดี๋ยวมาดู เกือบโดน สอบถามหน่อยว่าวันนี้คิดเท่าไหร่ครับสิบสองไร่
โอ้วันนี้บ่
ครับ
สิบสองไร่ไร่ละสามร้อย
ไร่ละสามร้อย
เออสิบสองไร่ก็ สามพันหก
สามพันหกเนาะ
ครับผม
ไหนใครเก็บใครเป็นคนเก็บตังค์
นี่เอง
อ๋อผมผมมีแต่เงินในบัญชี จะโอนให้ได้ไหม
เดี๋ยวถ้าโอนก็โอนให้ลูกไอ้ลูกชายนะเดี๋ยวมันมาตอน
อ๋อเดี๋ยวมาเนาะ
เออ
เป็นยังไงก็
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมโอนให้เขาเลย
เออเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีเขา
ครับ
เออเดี๋ยวเขามา
ครับผมโอเค
ครับผม
ขอบคุณลุงมากเลยผมเสร็จแล้วผมต้องกลับก่อนแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมนั่งรอเนาะนั่งรอก่อนแป๊บนึงเออ
ครับครับมันว่าเด็กกี่โมงแล้ว
ได้บ่ายสาม
มันว่าประมาณสี่โมง
โอ้สี่โมง อ่าโอเคนี่ครับออกใหม่เลย
<laughs> โอเคเนาะ
แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด เอส ที คูโบต้าออกมาใหม่ๆให้พี่น้องใช้บริการดีมาก สามพันหกพี่น้องสิบสองไร่ ก็ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าเราต้องการประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนเนาะ แล้วก็จะมีค่าอะไรค่าอาหารนิดหน่อยนะ มีอาหารเครื่องดื่ม นะให้กับ ลุงลุงที่มาช่วยนะ เป็นน้ำใจ บาง บางคนก็เอาเป็นเงินก็มีนะ ก็ให้ไม่เยอะครับวันนี้ ยังไม่มีงบก็น่าจะให้ <laughs> เป็นน้ำใจ เดี๋ยวนั่งรอจ่ายตังค์นะครับเสร็จแล้วครับพี่น้องวันนี้ หมอนูนมาแล้วครับลูกชายเข้ามาพอดีเดี๋ยวผมเดินไป นะครับ ลูกชายเป็นคนมาเก็บตังค์ ยอดพ่อเป็นคนขับ ลูกเป็นคนเก็บตังค์ <laughs> แจ๋ว สามพันหก
สามพันหก
นี่ครับมาจ่ายตังค์แล้วพี่น้อง
พร้อมเพย์
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนี่
ไหน
วัยรุ่นยุคใหม่ครับไม่ต้องพกเงินสด พกแต่โทรศัพท์ กับ
ไหนนะ
อินเทอร์เน็ตครับ ลูกชายกับพ่อจะไม่เหมือนกันนะพี่น้อง
อะไรเนี่ยไลฟ์อยู่บ่
ไม่ไม่ไม่
โชว์ให้ใครดู
ไม่ไม่มีใครดูหรอก
วะถ่ายไว้เฉย
ใช่แล้วเฉย
ว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง รู้กันเนาะสามพันหกนะครับเดี๋ยว แค่นี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ